กราบขอโอกาส ภันเตและหมู่สงฆ์ครับ ก็ขอ เจริญธรรมญาติโยมทุกคน
กราบนมัสการค่ะ
<laughs> วันนี้ก็เป็นวันอังคารเนาะ ก็มา มาทำหน้าที่ <laughs> ใช้หนี้แผ่นดินแล้วมาทำบุญนะ ตอนนี้ที่ทาง สะพานสมัยมนุเชษฐ์ กำลังคัดค้านเรื่องของ คาสิโน ครบวงจร <laughs> กันอยู่นะ พวกเราใครจะคัดค้านไป ก็ ลองดูทางทีวี เขามีทาง หมอเขียวทาง ชิตตะวันทางอะไร อาตมาก็ ไม่รู้รายละเอียดหรอกนะ มันต้องช่วยกันนะคนละนิดคนละหน่อยคนละ ช่วยกันลงแรง คัดค้าน ไม่งั้นอบายมุขมัน ครองเมืองนะ จะยุ่ง วันนี้ก็เป็นวัน สุดท้ายของเดือนเมษาแล้วนะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นเดือนพฤษภา อากาศคงจะ คลายร้อนลงเนาะ <laughs> พอพ้นเดือนเมษา มงคลสามสิบแปดข้อที่สามสิบ ก็คือให้ฟัง ไม่ใช่ฟังธรรม ให้สนทนาธรรมสม่ำเสมอนะ กาเลนะ ธรรมัสสากฉา ถ้าเราสนทนาธรรมกันสม่ำเสมอ มันก็จะ เข้าใจธรรมะมากขึ้นนะ ในในแง่มุมต่างๆเราก็จะมีสัมมาทิฏฐิเพิ่มขึ้น เพราะว่า เราจะได้ฟัง ความคิดเห็นที่แตกต่างนะ อันนี้ก็ มีทำ มีปรโตโฆสะนะ ทำให้เราได้ฟังเสียงที่แตกต่างจากเรา ก็เป็นการเพิ่ม ความคิดเห็นความความรู้ ให้กับเรา แล้วเราก็ได้ฝึกทำใจนะ ฝึกทำใจ ฝึกโยนิโสมนสิการนะ ฝึกทำใจ ทำใจให้ดีทำดีให้ใจของเราได้ เสมอเสมอ อันนี้ก็คือข้อสามสิบเนี่ย แต่ถ้าเอาวันที่มันยังยังเก่งก็แค่สามสิบเอ็ดเนาะ มันก็หมดละ แต่มงคลของพระพุทธเจ้านี่มีสามแปดนะ นะ เดี๋ยวก็จะจะเหมาต่อไปก็แล้วกันนะ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเป็นเรื่องของ การเผาผลาญกิเลสนะ ตะโปจะนะ ตะโปจะ มี มีตบะ มีตบะธรรมนะ คอยเพ่งเผากิเลส อยู่เสมอ ตะโปเนี่ยตะโปและตะปะ หรือตะบะนี่นะนะ ความจริงตบะกับศีลเนี่ยก็คืออันเดียวกันแหละนะ แต่ว่าตบะเนี่ยมันตั้งให้ ให้ตรงกับกิเลสเรานะ เราจับกิเลสได้เราก็ตั้งตบะ ก็คือตั้งศีลให้กับตัวเองนะ ให้มันตรงกับ กิเลสของเรา เพื่อที่จะฆ่ากิเลสตัวนั้นนะนะ ตะโป ตบะนะ สามสิบเอ็ดตบะ สามสิบสองก็คือ ประพฤติพรหมจรรย์นะ ประพฤติพรหมจรรย์ก็คือ ประพฤติไปเพื่อให้เกิดความบริสุทธิ์นะ พรหมจรรย์นี่ก็คือ ศาสนานี่แหละนะ ทำให้บริสุทธิ์ ทำให้สะอาด นะ ข้อสามสิบสามนี่ เห็น อริยสัจอันประเสริฐนะ อริยสัจจานะ อริยสัจจานะทัศนังนะ เห็นอริยสัจอันประเสริฐ อริยสัจก็คืออริยสัจสี่นั่นแหละนะ มีทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรคนะ ก่อนอื่นก็ต้องเห็นทุกข์ก่อนนะนะ เห็นทุกข์ ทุกข์มันก็เกิดที่ใจเรา จะสุขมันก็เกิดที่ใจเราเหมือนกันนะ แล้วก็ กรรมฐานของชาวพุทธก็อยู่ตรงนี้แหละนะ ตรง เวทนาเนี่ยนะ อารมณ์ที่มันเกิดในใจเรา มันเป็นสุขเป็นทุกข์อย่างไร ก็ทำให้มันไม่สุขไม่ทุกข์ซะ เรียกว่า ทำจิตของเราให้เหมือนกับต้นไม้นะ เหมือนกับพีชะ พีชะมันไม่มีสุขไม่มีทุกข์อะไร นะ เพราะมันมีชีวิต แต่มันไม่มีจิตวิญญาณนะ เราเป็นจิตนิยามนะ เรามีจิตวิญญาณ แต่เราสามารถทำ เวทนาของเรา ทำอาการจิตของเรา ให้เป็นเหมือนกับพีชะได้นะ คือไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์อะไร กระทบสัมผัสแล้วเราก็ ว่างอยู่เฉยอยู่ ได้อย่างนี้นะ อ่า อริยสัจ มันก็มีสี่ข้อนะทุกข์สมุทัย นิโรธมรรคนะ สมุทัยคือเหตุ เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์อะนะ ก็คือกิเลสของเราเอง แต่ละคนนะ เมื่อเรามาตั้งใจรักษาศีล เกิดสมาธิเกิดปัญญา เราจะรู้กิเลสของเรานะ จะเห็นกิเลสของเรา แล้วเราก็ค่อย ล้างออกไปล้างออกไปนะ ด้วยการ เรียนรู้สิ่งที่มากระทบสัมผัส ทางทวารห้านะ เรียนรู้ที่ทวาร ใจที่ทวารที่หก เรียนรู้ปรับปรุงแก้ไข ทำใจของเราให้ดีไว้ นะ เขาเรียกว่า รู้กายนะกายคือองค์ประกอบ มีองค์ประกอบภายนอก องค์ประกอบภายใน นะ เรียกว่ารู้ครบ ทั้งรูปทั้งนาม ทวารทั้งห้าก็คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ร่างกาย ที่กระทบสัมผัส นะ เย็นร้อนอ่อนแข็งก็เรียนรู้ ที่ใจ นะเรียนรู้ที่ใจเรา คำว่ากายก็ต้องประกอบสองส่วน นะ มีข้างนอกข้างใน กายนอกกายใน เวทนาก็มีสองส่วนเวทนานอกเวทนาใน นั่นก็คือกายเหมือนกัน นะแต่มันลึกเข้าไป จากข้างนอกเข้าไปข้างใน ก็เป็นเวทนา ลึกเข้าไปอีกก็เป็นจิต จิตในจิตนะ จิตในจิตนี้ก็คือเรียนรู้ เจโตปริยญาณสิบหกนะ เจโตปริยญาณสิบหก ก็รู้กิเลสของเรานั่นแหละ ว่ามันมีหรือมันไม่มีนะ ถ้ามีเราก็รู้ว่ามันมี ถ้ามันไม่มีเราก็รู้ว่ามันมี กิเลสก็มีโทสะ โลภะโลภะโมหะเนี่ย ถ้ามันมีเราก็รู้เออมันมีอยู่ แล้วเราก็พยายามทำให้มันไม่มี ให้มันหมดไป เมื่อมันมันไม่มีเราก็รู้ว่ามันไม่มี อย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็คือ สามสามคู่เป็นหก จากนั้นมันก็มีดูอาการของ จิตที่มันเกาะตัวกันนะ เกาะตัวกันเป็นก้อนเป็น กลุ่ม ที่มัน เป็นลักษณะที่มันเป็นก้อนแข็งนะ หรือมันเป็นลักษณะที่ฟุ้งกระจายออกไป นะ อันนี้ก็เรียกว่า สังสังคตะ กับอาสังคตะนะ จิตมันฟุ้ง จิตมันจมหรือจิตมันลอย จิตมันจิตมันจับตัวเป็น ก้อนแข็ง หรือมัน ขยายตัวลอยพุ่งไป นะ อันนี้ก็เป็นอีก อีกคู่หนึ่ง จากหกก็เป็นแปดนะ จากนั้นก็ มาดูว่าจิต มันเจริญขึ้นนะ จิตมันเจริญขึ้นหรือมัน มันไม่เจริญ นะ มหคตาจิตหรืออมหคตะนะ มันเจริญขึ้นหรือมันไม่เจริญ เราก็ พยายามทำให้มัน เป็นจิตที่เจริญขึ้นนั่นแหละนะ ให้มันเจริญขึ้นพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเสมอเสมอนะ อีกคู่หนึ่งก็เป็นแปด นะ เป็น เป็นสิบแล้วสิ มันมัน ครั้งแรกสาม อีกสองคู่ก็เป็นสิบนะ เป็นสิบ อ่า เป็นสิบละ จากนั้นก็ดูว่า จิตมัน สุดตัวอย่างนะ มันถึงที่สุดตัวอย่าง มันเป็นอนุตตระ เป็นอุตตระจิต หรือเป็นอนุตตระจิตนะ อ่าถ้ามันสุดแล้วมันก็เป็นอุตตระ ถ้ามันยังยังไม่สุดนะ มันก็เป็นอนุตตระนะ เอ๊ะไม่ใช่ มันอนุตตระมันเหนือแล้วนะ อ่า อ่ามันมันกลับกันเนาะ อ่าเป็น อนุตตรจิตไม่มีจิตไหนดีกว่านี้แล้ว อ่าถ้าเป็นอุตตรจิต มันก็ยังมีจิตที่ดีกว่านี้อยู่นะ อ่าอันนี้ก็ มันถึงที่สุดละนะ แต่ว่ายังต้องตรวจทานต่อนะ เป็นเรื่องของสมาธิที่ตั้งมั่น ว่ามันตั้งมั่นไหม นะ ตรวจดู ว่ามันเป็น สมาสมาหิตจิตนะ มันเป็นจิตที่ตั้งมั่นไหม หรือมันเป็นอสมาหิตะนะ อสมาหิตจิต เราก็ต้องตรวจดูนะ สุดท้าย มันหลุดพ้นหรือยังนะ มันหลุดพ้นหรือยัง หลุดพ้นจากทุกข์ที่มัน ก็คือถ้ามันพ้นหลุดพ้นแล้ว ก็แสดงว่ามันกิเลสมันหมดแล้วนะ มันก็จะพ้นไป นะ แต่ถ้ามันมีกิเลส เขาเรียกว่ากิเลสมันยังแวบแวบไหวๆเข้ามาอีก ก็เรียกว่ามีอวิมุตตินะ อวิมุตติมันจะจรจรเข้ามานะ พ่อครูบอกตรงนี้แหละมันจะ ตรวจยากที่สุดนะ เพราะว่า หมดกับมีนิดหนึ่งเนี่ย มันตรวจยากนะ แต่ก็ตรวจไปเถอะนะตรวจดู ถ้ามันเห็นนิดหนึ่งน้อยหนึ่ง เกิดขึ้นมา เราก็ล้างมันออกไป อันนี้คือจิตในจิตนะ จิตในจิตสุดท้ายมันก็เป็นธรรมในธรรมนะ อันนี้ก็คือสติปัฏฐานสี่นะ ธรรมในธรรมก็คือ ตรวจดู ธรรมะของเรานะธรรมะที่เราประพฤติปฏิบัติ มันเป็นโลกียธรรมหรือเป็น โลกุตตรธรรม โลกียธรรมมันก็พอกเพิ่มกิเลสนะ ถ้าเป็นโลกุตตรธรรมมันก็จะ ลดละล้างกิเลสออกนะอย่างนี้นะ อ่าอันนี้ก็คือข้อที่เรียกว่า เห็นอริยสัจนะ เห็นอริยสัจก็คือเห็นทุกข์ ดูเห็นเหตุแห่งทุกข์ เห็นความดับของทุกข์ ความดับก็คือกิเลสมันหมดมันก็ดับ นะ โดยทาง ทางแห่งทุกข์ โดยทาง ทางดับทุกข์ นะ ท่านเรียกว่ามรรคนะ มรรคนี่ก็ต้องเข้าสู่สัมมาทิฏฐิก่อนนะ เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องข้อแรก เมื่อเข้าสู่สัมมาทิฏฐิได้แล้วมันก็จะเดิน เดินไปตามองค์มรรค ก็คือมีสัมมาสังกัปปะ ความคิด ความคิดก็จะเป็นสัมมานะ ที่เป็นสัมมามันก็ ไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนท่านนะ ไม่คิดเบียดเบียน อ่า แล้วมันเราก็จะตรวจสอบ ลงไปจนถึง สังกัปปะ เจ็ดข้อนะนะ คือตั้งแต่มัน คิดนึกตรึกตรองนะ ตักกะสังกัปปะ วิตักกะอะไรเนี่ยนะ ภาษาบาลีนะ มันเริ่มดำริขึ้นมานิดนึง เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะ มันดีหรือไม่ดี นะ มันมีกิเลส มีกิเลสมาสังขารปนอยู่หรือไม่ ถ้ามันมีเราก็ ล้างออกนะ หรือหยุดหยุดคิด อย่าไปคิดถึงมันนะ หยุดให้ได้ ล้างกิเลสออกให้ได้อย่างนี้นะ เมื่อเมื่อเมื่อคิดเป็นสัมมา คำพูดก็จะเป็นสัมมา คำพูด ก็คือวาจาเนี่ยนะวาจา อันนี้คือ ศีลข้อที่สี่เนาะ ศีลที่สี่จะช่วยควบคุมวาจา ของเราให้ดีนะ วาจาแล้วก็กรรมการกระทำ คือสัมมากัมมันตะนะ การกระทำนี่ มันจะครบหมดนะ รวมทั้ง วาจาใจรวมอยู่ อยู่ใน การกระทำ ในกัมมันตะนี้หมดละนะ รวมอยู่ทั้งหมดเลย นะ อ่ามันก็จะเป็นสัมมาทิฏฐินะ สุดท้าย อาชีพ การดำรงชีวิตของเรานะ มันก็จะเป็นสัมมาอาชีพนะ สัมมาอาชีพก็คือไม่ไปโกงนะ ไม่ไปตลบตะแลงไม่ไปหลอกลวง ไม่ไปมอบตนในทางที่ผิด แล้วก็ไม่ไป ทำงานลาภแลกลาภนะ อันนี้ก็จะเป็นสัมมาอาชีพ พวกเรา พวกเราได้เปรียบนะอยู่ใน ระบบสาธารณโภคีนะ เราก็ทำงาน ไม่ไม่ได้แลกเงินละนะ เรียกว่า พ้นมิจฉา อาชีพนะ มันจะถึงสัมมาสมาธิสุดท้าย มันจะต้องมี สัมมาวายามะความเพียรความพยายาม กับสัมมาสติสองตัวนี้ นะ ที่พ่อท่านบอกว่าเป็นขุนศึก คู่ใจของเปาบุญจินนะนะ นะ พอพอท่านเปรียบเทียบ เปาบุญจินเหมือนเหมือนสมาธิินะ อ่า ก็จะต้องมีสัมมาสติ สัมมาวายามะกับสัมมาสติ สองตัวนี้ เปรียบเสมือนหวังหวังเฉากับหมาหันนะ เป็นขุนศึกคู่ ไปพร้อมกับ สัมมาทิฏฐิคือเปาบุญจิ้นนะ ก็คือ สัมมาวายามะนี่มันจะเป็นตัวผลักดันนะ ผลักดันให้พัฒนาไป พัฒนาไปนะ ไปข้างหน้าไปข้างบนอะไรก็แล้วแต่ นะ ส่วนสติก็จะเป็นตัวคอย ประคับประคองนะ จะออกซ้ายก็ตบเข้าขวา จะออกขวาก็ตบเข้าไปทางซ้ายอย่างนี้นะ จะมีสติคอยควบคุม อยู่เสมอ นะ สุดท้ายมันก็จะเป็น สัมมาสมาธินะ เมื่อเป็นสัมมาสมาธิมีจิตตั้งมั่น แข็งแรงเป็นสมาหิตจิต มันก็จะเกิดผล เป็นสัมมาวิมุตติ กับสัมมาญาณนะ ก็คือจิตกับเจโต เจโตกับปัญญาอีก เป็นผลอีกสอง สุดท้ายนะ อ่ะอันนี้ก็ พูดถึง เห็นอริยสัจอันประเสริฐนะ ข้อสามสาม ข้อสามสาม เอ๊ะมัน เห็นอริยสัจอันประเสริฐ มันสามสามถูกละนะ สามสี่มันเป็น ทำทำนิพพานให้แจ้งนะ ทำสี่ทำนิพพานให้แจ้ง นิพพานก็คือ กิเลสหมดนั่นแหละนะ นิพพานก็คือทำวิมุตติได้ มันก็จะถึงนิพพานนะ คือกิเลสมันจะหมด อะไรนะ นิพพานะสัจฉิกิริยาจะนะ ทำนิพพานให้แจ้ง เมื่อทำนิพพานให้แจ้งมันก็จบละนะ แต่ว่ามันก็ยังมีต่ออีก มันยังไม่ครบสามสิบแปดเท่านั้นเองนะ อ่า สามสิบห้ามันก็จะเป็น จิตจะไม่เศร้าหมองนะ แม้กระทบ แม้สัมผัสโลกธรรมอยู่นะ พุทธัสสะโลกธรรมเมหิ จิตตังยัสสะนกัมปติ นะ อันนี้ก็เป็นข้อ สามสิบห้านะ ส่วนข้อสามสิบหก ก็คือพวกเรานะ อโศกะนะ คือคือชาวอโศกเรานี่แหละ นะ จิตปราศจาก ธุลีหมองนะ เรียกว่า ธุลีหมอง แม่เล็กแม่น้อยมันก็ไม่มีนะ อันนี้คืออโศก อโศกัง นะ ข้อสามสิบหก มันเป็น ปราศจากธุลีเลิงนะ ปราศจากธุลีแม่เล็กแม่น้อย อันคือกิเลส อันคือกิเลส แม่เล็กแม่น้อยนั่นแหละนะ อันนี้ก็คือวิรชังนะ ปราศจากธุลีเลิง สุดท้ายสาม สามสิบแปด ก็เป็นจิตเกษม นะ จิตเกษม จิตเกษมก็คือ สุขสบายปลอดภัยนะ เขมังนะ สุดท้ายก็เอตมังครุตตมัง นะ เป็นมงคลอนุดมนะ ถ้าเราทำตาม ที่พระพุทธเจ้าท่านบอกให้ทำนะ มันก็จะมีแต่เจริญขึ้นไป เพราะมงคลคือความเจริญนะ ความเจริญ เป็นความเจริญยิ่งๆขึ้นไป เราก็อย่าประมาทนะ ถ้าเราประมาทเราก็จะจะหยุดอยู่นะ จะไม่พัฒนา พระพุทธเจ้าก็ท่านไม่สรรเสริญ นะ ผู้ที่หยุดอยู่ ท่านท่านสรรเสริญผู้ที่ เจริญขึ้นเจริญขึ้นนะ ฐิติ ก็คิดว่าพอสมควรแก่เวลาแล้วนะ ก็ขอยุติ นะ การแสดงธรรม สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะ สาธุ กราบ กราบพระวธรรมกัน พร้อมแล้วก็ กราบนะ สาธุ